เอาแล้วไง แพแตกหรือเปล่า นะครับ คุณอัจฉริยะกับคุณเต้มงคลกิจนะครับ ก็เหมือนจะ มีรอยร้าวนะครับ ในการฟ้องคดีคุณแตงโมนะครับ คุณแม่ ไม่อยากฟ้องฆาตกรรม แต่คุณอัจฉริยะฟ้อง ฆาตกรรมนะครับ ก็เหมือนจะแพแตกเนาะ ฟ้องกันเองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณอัจฉริยะก็ฟ้องสสเต้นะครับว่าใช้เอกสารปลอมในการถอดถอน แต่งตั้งเป็นทนายให้ฟ้องนะครับ เนาะคุณแม่ ก็ไม่อยากฟ้องฆาตกรรม อยากฟ้องทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ แล้วก็ทนายจุกรูนะครับ แทรกเข้ามาพับดื่มไวน์จิบไวน์โอ้โห ทนายจุกรู นะสงสัย ซับซ้อนเหลือเกิน จุกรู